ได้เจอกับเธออีกครั้ง อยากทักทายแต่ว่าเราสถานการณ์มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไป อาจเพราะฉันยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงา และข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไง ไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอก็ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้น
เธอบอกว่าฉันยัง
รักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าเธอบอกคิดถึงแต่เรื่องเรา เธอจะทิ้งเขาแล้วกลับมาไหมฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป
เธอบอกว่าฉันยัง
ไม่ได้ แล้วถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที เหตุผลคือยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงา และข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไง ไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้น
เธอบอกว่าฉันยัง
รักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าเธอบอกคิดถึงแต่เรื่องเรา เธอจะทิ้งเขาแล้วกลับมาไหม
เธอบอกว่าฉันยัง
ฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้ และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที ฉันขอแค่เพียงได้มีโอกาสแก้ไข แค่เพียงสักครั้งเดียวฉันขอเธอจะได้ไหม เธอบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าเธอบอกคิดถึงแต่เรื่องเรา เธอจะทิ้งเขาแล้วกลับมาไหมฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป
เธอบอกว่าฉันยัง
ไม่ได้แต่ถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที